วันนี้นะคะได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมแล้วก็ให้กำลังใจวิทยาลัยวิชาพื้นฐานก่อนนะคะก่อนที่เด็กนักเรียนศาสตร์จะเข้าเรียนแล้วก็มีการสัมภาษณ์มีการกำหนดผลการเรียนจากการเรียนการสอนที่ร่วมกัน
แตกต่างจากความโหดร้ายจากที่เราเคยเห็น
ค่ะ ก็จริงๆเด็กๆของเราอย่างที่บอกค่ะเราคัดกรองตั้งแต่ตอน input และ input เนี่ยเราก็คัดกรองเด็กเข้ามา
Metallic Woodworking Drawing Computer Drawing and Survey.
สวัสดีค่ะกลุ่ม
ระดับชาติ ประเภทที่2สิ่งประดิษฐ์ ประกอบ
โลยีคอมพิวเตอร์และคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับ Digital industry consists of three departments: Information Technology Department, Computer Technology Department, and Business Computer Department. โดยรวมนะครับนักเรียนก็
ค่ะแผนกวิชาการบัญชีของเรานะคะ มีทั้งการเรียนทางด้านทฤษฎี ทางด้านปฏิบัติ อีกทั้งยังนำโปรแกรมบัญชีสำเร็จรูปนะคะ มาใช้ในการบันทึกบัญชีอีกด้วยค่ะ นอกเหนือจากการเรียนการสอนทางด้านวิชาการแล้ว เรายังมีการนำนักศึกษานะคะ ออกศึกษาดูงานและอบรมนอกสถานที่ค่ะ อีกระดับชาติในปีการศึกษา 2565 ค่ะนั่น
โตะเนี่ยเขาจะใส่เป็นใบสะระแหน่ค่ะ อันนี้ขาดไม่ได้ในเครื่องดื่มนี้เลยค่ะ พอเราใส่ส่วนผสมทั้ง 3 อย่างแล้วนะคะ โอเคค่ะ ของเรามีรสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้นค่ะ ใช่ค่ะการชงเครื่องดื่มแบบนี้นะคะ เราเรียกว่า classic bartender ค่ะ classic bartender เขาจะเน้นในการชงเครื่องดื่ม แล้วเรานะคะก็มีโชว์พิเศษอีกโชว์หนึ่งจาก ตัว flair bartender นะคะ เราจะเน้นในการโชว์ลีลาท่าทางในการควงขวดค่ะ เราเรียกว่าศิลปะโยนขวดนั่นเองค่ะ
ครับผม